ชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ เคสนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ข้อเสียของการซื้อแพะแม่สาวไปเลี้ยง ข้อเสียของการซื้อแพะแม่สาวไปเลี้ยง ในกรณีที่ทางชีลองฟาร์มเจอบ่อยๆครับ เราซื้อแม่พันธุ์สาวมาเลี้ยง แม่พันธุ์แพะสาวมาเลี้ยงครับ ก็ได้มาผสมพันธุ์ที่ฟาร์มของเรา มีหลายตัวครับ เจอหลายตัวที่ว่า แพะแม่สาวตั้งท้องไปแล้ว 150 วัน หรือว่า 5 เดือน ก็คลอดลูกออกมา เราก็ได้ทำคลอดลูกแพะออกมา ส่วนมากแพะสาวจะคลอดลูกออกมาตัวเดียว แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับว่าแพะสาวก็จะคลอดลูกเป็นฝาแฝดก็มีเช่นกัน ในกรณีที่เราจะเล่าว่าข้อเสียของการซื้อแพะแม่สาวไปเลี้ยง ก็คือเวลาที่แม่แพะคลอดลูกออกมาแล้ว เราก็เจอบ่อยๆครับ เจออย่างน้อยประมาณ 2-3 ตัว ก็คือคลอดลูกออกมาแล้ว แม่แพะไม่มีนมให้ลูกกิน คลอดลูกออกมาแล้ว แม่แพะไม่มีนมให้ลูกกิน อันเนื่องมาจากเต้านมแพะอุดตัน หรือว่าเต้านมบอด ซึ่งทางชีลองฟาร์มก็ใช้น้ำประคบ น้ำอุ่นประคบ ทั้งนวดทั้งคลึง แล้วก็บีบนมออกมา แต่นมที่ออกจากเต้านั้น ตามที่เราสังเกต น้ำนมออกมานั้น ไม่มีน้ำนมออกมาเลยครับ บีบเท่าไหร่ไม่มีน้ำนมออกมาให้ลูกกิน ดังนั้นก็เราถือว่าแม่แพะตัวนั้นเป็นหัวนมบอด เป็นหัวนมบอด ไม่สามารถให้นมลูกได้ เราก็ใช้นมผง หรือว่านมวัวแดง ผสมน้ำให้ลูกแพะกิน กินไปเรื่อยๆ ป้อนไปเรื่อยๆ แม่แพะตัวนั้นก็รู้นะครับว่าตัวของเขานั้นไม่มีนมให้ลูกกิน ก็รอให้เราป้อนนมให้ลูกเขากิน แต่เวลาไปไหนมาไหน ลูกแพะและแม่แพะก็รู้ว่าเป็นลูกเป็นแม่กัน ก็จะเดินไปตามไป กินหญ้า กินกระถินด้วยกันเหมือนกัน แต่เวลาที่ ลูกแพะหิวนม ก็จะให้นมลูกกินเหมือนเดิม ลูกก็จะดูดนม แต่ ลูกก็ ไม่สามารถดูดนมได้ กินนมได้ อันเนื่องมาจากแม่แพะไม่มีนมให้ลูก เราก็ต้องใช้นมผง ผสมน้ำให้ลูกกิน ให้ลูกแพะกิน จนโตใหญ่เติบใหญ่ เป็นแพะสาวแล้วก็ขายเป็น ลูกแพะสาวไปให้พ่อแม่พี่น้องขยายพันธุ์ต่อไป มีหลายเคสหลายกรณีนะครับ มีหลายตัว เราซื้อ แพะสาวมาเลี้ยงแล้วก็มาผสมพันธุ์ที่ฟาร์มของเรา มีแพะ 2-3 ตัวนะครับ เป็นนมบอด ไม่มีนมให้ลูกกิน เราก็ใช้วิธีการ ผสมนมผง ให้ลูกแพะกิน จนโตใหญ่เติบใหญ่ บางตัวแล้วก็ขาย ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ขยายพันธุ์ บางตัวแล้วก็เก็บไว้ นี่แหละครับข้อเสียที่ทางชีลองฟาร์มแนะนำว่า ไม่ควรซื้อ แพะแม่สาวไปเลี้ยงไปดูแล
เปอร์เซ็นต์ที่ทำให้แพะนมบอดหรือเป็นหมันนั้น มีไม่ถึง 10%
ในกรณีที่ 2 ข้อเสียของการซื้อ แพะแม่สาวไปเลี้ยง ก็คือ แพะเป็นหมันได้เช่นกัน เราเจอประมาณ 2 ตัวครับ ว่าซื้อ ลูกแพะ ก็คือแพะแม่สาวมาเลี้ยง เวลาผสมพันธุ์แล้วผสมพันธุ์ยังไงก็ไม่ติด ผสม 4-5 ครั้งก็ไม่ติด เราก็สันนิษฐานว่าแพะตัวนั้น เป็นหมัน ประมาณตัว 2 ตัวเนี่ยนะครับ เราเลี้ยงมา ก็ทำให้ ผสมพันธุ์ไม่ติด ทั้งเปลี่ยนตัวผู้ เปลี่ยนตัวผู้ตัวที่ 1 เปลี่ยนตัวผู้ตัวที่ 2 เปลี่ยนพ่อพันธุ์ แล้วคนถามว่า แพะแม่พันธุ์ที่ ผสมพันธุ์ไม่ติด เป็นหมันนั้น หรือแพะที่ ไม่มีนมให้ลูกกินก็คือแพะนมบอดนั้น เราจะทำยังไง ทางเราก็ใช้วิธีการว่า เป็นแพะปลด แพะปลดที่นี้ก็คือ เรา ขายให้พ่อค้าใน ราคาชั่งกิโลขายครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ไม่ได้ ต้องขายให้พ่อค้า ออกไป ยังไงก็ แนะนำอีกครั้งนะครับ ข้อเสียของการ เลี้ยงแพะแม่สาว เอามาทำพันธุ์หรือขยายพันธุ์นั้น ข้อเสีย ข้างต้นที่เราแนะนำ ไปครั้งนี้ก็คือ มีโอกาสเป็น แพะนมบอดไม่มีนมให้ลูกกิน ในกรณีที่2คือ สามารถเป็นหมันได้เช่นกัน ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับว่า จะซื้อแพะสาวรุ่น ไปเลี้ยง แต่ทางชีลองฟาร์มแนะนำนะครับว่า ควรซื้อแพะ ที่ ผ่านการมีลูกแล้ว เช่นท้อง2แพะท้อง3แพะที่มีลูกแล้วไปเลี้ยงดีกว่าครับ ก็คือ เราจะสังเกตได้ว่า แพะตัวนั้นที่มีลูกแล้ว จะสังเกตง่ายๆครับว่าแพะที่มีลูกแล้วจะเลี้ยงลูกได้อุดมสมบูรณ์ยังไง ก็คือ น้ำนม และความอ้วนท้วนสมบูรณ์ ความแข็งแรงการเจริญเติบโตของลูกแพะนั้น ถ้าตัวไหน ลูกแพะตัวไหนเจริญเติบโตดี สม่ำเสมอเช่น มีลูกแพะฝาแฝดตัวนั้นตัวใหญ่สม่ำเสมอ ก็ถือได้ว่า แพะแม่นั้นมีน้ำนมดีอุดมสมบูรณ์มีน้ำนมมาก ทำให้ลูกแพะนั้นเจริญเติบโตได้ดี อ้วนท้วนสมบูรณ์เสมอกัน ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับว่า ผู้ที่จะเลี้ยงแพะหรือว่า มือใหม่หรือว่ามือเก่า ลองพิจารณาดูครับว่าจะซื้อ แพะสาวรุ่นไปเลี้ยง หรือว่าจะซื้อแพะที่เคยมีลูกแล้วหรือว่าแพะที่มีลูกติด ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ จะผิดจะถูกยังไง ก็ลองพิจารณา ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดพาดพิงไปถึงผู้ใด อาจจะเจตนาหรือไม่เจตนายังไง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้ามีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องชีลองฟาร์มเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ